ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ส่งท้ายปี ขอเชิญชมโบสถ์ไม้สักทองหนึ่งเดียวในอำเภอหนองมะโมงตามปณิธานและความตั้งใจของพระครูพิพัฒน์ชัยคุณหรือหลวงพ่อเปียอดีตเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านบ่อ
ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
ขอเชิญร่วมบุญมหากุศลงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดบ้านบ่อหรือบ่อยายส้มตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
สาธุชนคนทุกชั้นทราบความกัน ทั้งไกลไกล
เริ่มงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน เก้า วัน เก้า คืน ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเริ่มประเดิมงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ชมลิเกดังพยักหน้าหยกตลกซุปเปอร์บอยและอรชรเชิญยิ้ม
ณแดนดิน ถิ่นกันดาร อยู่ในหมู่บ้านชนบท
ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ชมลิเกดาราเสียงเด็ดน้องบาสปิ่นเพชรจรัสสกุลไมค์ทองคำสิบ
มียศถา เลิศเลอน้ำเสมอใจราช รับใช้ กษัตริย์ วงศา
สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด ชมลิเกพระเอกหน้าอ่อนสิทธิพรเขี้ยวเพชร
สิทธิพรกราบไหว้ ด้วยใจศรัทธา เสียแอ หามา คืนนี้
ขอบคุณครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ชมลิเกดังผ้าโลกดาวตลกตูมตาม
ติ๊งแหน่ติ๊งแหน่ติ๊งแหน่ ป้าบป้าบป้าบมาบอกที่เบตราชา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีปลาลับปลาลับปลาลับ
ปรลับปรลับปรลับ มาบอก
วันที่หนึ่งมกราคม หกแปด ชมสุดยอดลิเกจังหวัดพิจิตรลิเกสมองหมิงสิงสวายน้องชายณัฐวุฒิ
ออกแล้วสวาย หลานชายแสวง ออกแล้วไว้วาย หลานชายแสวง แสวงนักแสดงคนดี
ปะทะการแข่งขันชกมวยไทยสุดมัน สองมกราคมหกแปดชมลิเกพระเอกนักกลอนธนากรธนาวิน
ธนากรธนาวินเซเลจ้ะไม่ตาวา แล้วจ้า
สามมกราคมหกแปดชมลิเกพระเอกผู้ทรสอนบุญยฤทธิ์
นี่ผมเมาเหล้า กินข้าววันละนิด กินแค่ อาทิตย์ ถึงเสาร์
สี่มกราคมหกแปดชมลิเกดังนำทีมโดยพระเอกขวัญใจคนดูหมูแดงคณะสุขประเสริฐเพียรศิลป์
ทหารหัวใส หัวไกล เกษียณ ไม่เคยผิดเพี้ยนโผเพียน
คืนสำคัญวันสุดท้ายของงานวันที่ห้ามกราคมหกแปดชมลิเกดาราเสียงเด็ดน้องบาสปิ่นเพชรจรัสสกุลไหมทองคำสิบ
เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายสินไทยเราไม่ เป็นรอง
ปะทะสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังวงใหญ่คณะตะวันแบนเต็มวง
ไอ้หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียแล้วก็ยังไม่มี จะมีเมียสักทีป่านนี้ก็ยังมีไม่ได้ พบสาววงนะน้องช่างถูกใจ น้องมีแฟนใหม่มาคล้องนำมาลายทุกที่ ไอ้หนุ่มรำ
ติดต่อจองพื้นที่ร้านค้าภายในงานติดต่อได้ที่คุณเปียกโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด และคุณหมายโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ภายในงานชมมหรสพดาราดังตักไข่ปลาการกุศลลุ้นสนุกของรางวัลมากมายตลอดทั้งงานจองมีดตัดหวายลูกนิมิตและแจ้งความประสงค์บวชนาคหมู่และเป็นเจ้าภาพโรงทานหรือกองบุญกองกุศลต่างๆของทางวัดบ้านบ่อหรือบ่อยายส้มโทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก สี่ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หรือทำบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หก หก ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ติดต่อได้ที่พระประหลัดรัชตะพงศ์รัชตะหวังโสเจ้าอาวาสวัดบ้านบ่อหรือบ่อยายส้มอย่าลืมและอย่าพลาดงานบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญร่วมบุญมหากุศลงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดบ้านบ่อหรือบ่อยายส้มตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทร่วมงาน เก้า วัน เก้า คืน
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญเอ่ย